ที่เคยดูหนังเรื่องนี้ว่า e d g อ of Valor อ่ะว่ตัดโดูดูเหมือนเลยอ่ะไอ้ก็อุปกรณ์ทุกอย่างก็เหมือนหนังเรื่องนั้นแหละที่มีไอ้ที่ว่าที่มีไอเนี้ยไอ้เครื่องบินนะเครื่องบินเล็กอ่ะทำได้เปล่าเอาแมงผมเล่นก่อน ใช่แลมโบนะเว้ยถ้าเขาวิ่งเยอะนี่สแสดงว่าดีใช่ไหมคอมเราสะเทือนใช่ไหมเออใชม่มันมันมันไม่ได้คุ้งอ่ะมันมัน,ะมนยอยะไรอ่ะ เพราะม่อยากจะดูฟอสตั้ปีเพร่ะทำน้อย we have something in the warehouse. Got him. Preacher, get to the accident. An old truck. Take it down. Do whatever intel you can. Don't lose him. Come on. He's dropping you.